โอ้ยวันนี้จะมาบอกเรื่องคำถามแปลกๆ ที่มันไม่ได้ปรากฏอยู่ใน DS แต่ดันโดนกงสุลในการขอวีซ่าสัมภาษณ์ซะงั้นไปตามค่ะ
มีคำถามแปลกแปลกในการขอวีซ่าท่องเที่ยวอเมริกาไหมครับ
อุ้ยถ้าพูดไปนี้ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่แปลกแต่มันมีการบอกได้ว่า เพราะอะไรมันถึงแปลก ไม่ได้อยู่ใน DS 160 แต่มันเป็นการประเมินจากท่านกงสุลว่าควรจะถามแบบนี้เพื่อดูเหตุผล แล้วก็ดูเหตุการณ์ว่าสมควรจะให้วีซ่าหรือเปล่านะคะ ข้อแรกเลย เนี่ยบางทีนะหลายๆคนนะชอบใช้ประเด็นของโคเชล่าเนาะว่าอยากจะไปดูคอนเสิร์ตโคเชล่าอยากจะไปดู Miss Universe ที่จัดในอเมริกา เขาก็อาจจะสร้างคำถามขึ้นมาว่า เอ้า แล้วมีใครที่เป็นนักร้องอ่ะในโคเชล่าบ้าง แล้วเธอจะไปดูใคร อันนี้ถือว่าแปลกนะคะ เพราะมันไม่ปรากฏอยู่ใน DS 160 ต่อมาที่เจอนะคะ อีกข้อคำถามหนึ่งคือ อ้าว แล้วไปเที่ยวต่างประเทศมาชอบประเทศไหนมากที่สุด เออ อันนี้ก็ดูแปลก เพราะว่าก็อาจจะเป็นการ test แหละว่าที่บอกมาว่าไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่เนี่ย ไปเที่ยวจริงหรือเปล่า ก็เลยแกล้งถามว่าแล้วประเทศไหนที่ชอบมากที่สุด ส่วนคำถามอีกข้อหนึ่งที่ชอบเลยนะ คือถามว่าชอบนักร้องหรือดาราคนไหนในอเมริกา อันนี้ก็เป็นการ test แหละ ว่าจะไปเที่ยวอเมริการู้จักอเมริกามากน้อยแค่ไหนคำถามพวกนี้นะคะ ก็เป็นคำถามที่ถือว่าเป็นคำถามสไตล์ง่าย ๆ แต่ไม่น่าเชื่อเลยว่ามันเป็นง่ายแบบผิดคาด ง่ายแบบกินใจ เพราะบางคนก็ตกคำถามข้อนี้ เพราะว่าตอบไม่ได้ จะไปโคเชล่าอะไรคือศิลปินที่ชอบอะไรคือสิ่งที่จะไปดูในโคเชล่าหรือไปเที่ยวต่างประเทศมาเยอะมากเลย แต่บอกไม่ได้ว่าชอบประเทศไหนมากที่สุดแล้วก็เพราะอะไร เพราะฉะนั้นคำถามพวกนี้บางทีก็ต้องเตรียมตัวไปบ้างนะคะ
จะวีซ่าแบบไหนก็ไม่ใช่ปัญหา ให้เราช่วยคุณวางแผน แล้วรับรองว่าการขอวีซ่าจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ กดติดตามเลย